วันนี้ผมมาที่เชียงใหม่ครับ แล้วก็มีโอกาสดีมาก ที่ได้มาเจอแฟนพันธุ์แท้ของ Leatherman ทู สองคนนะครับ
ครับ
สองคนนี้ไม่ใช่แค่เป็นแฟนพันธุ์แท้ที่ชื่นชอบ Leatherman แต่เป็นคนที่ใช้งาน Leatherman อย่างจริงจังในชีวิตจริงเลยนะครับ ผมก็เลยขอเชิญสองท่านนี้มาเล่าการใช้งาน Leatherman ให้ฟัง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Leatherman ทู ตัวหนึ่งที่เป็นงานเฉพาะกิจนะครับ ซึ่งคนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยรู้จักมันนัก ก็คือ Leatherman ทู Raptor น้องปิงปอง น้องคอฟฟี่นะครับแนะนำตัวว่าทำอะไรอยู่แล้วก็ทำไมถึงได้ใช้ Leatherman
ครับ สวัสดีครับผม ผมชื่อจิรพันธ์สุรินทร์ไหวนะฮะ ชื่อเล่นชื่อปิงปองนะครับ เป็นหัวหน้ากู้ภัยนพรัตน์พรกุศลที่เชียงใหม่นะครับ คือความประทับใจของ Leatherman Raptor นะครับ คือครั้งแรกๆเนี่ย เอ่อ อุปกรณ์เกี่ยวกับ อี เอ็ม ที บี เนี่ย หรือ อี เอ็ม เอส เนี่ย ใน ใน ในประเทศไทยเนี่ย มันบ่มีนะครับ หาได้ยาก พอดีผมก็ได้ดูรีวิวจากทางร้านเนาะ แล้วก็คือ ก็เลยสรรหาเสาะหาเนี่ยมาใช้ ซึ่ง เอ่อ การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ คือบางทีเนี่ย เวลาคนผู้ประสบอุบัติเหตุนะครับ รถชนเอยอะไรเอยเนี่ย ขาหักแขนหัก บางทีเขาใส่กางเกงยีน เราจะต้องตัด
อืม
จะต้องตัด จะต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ คือถ้าเป็นกรรไกรอื่น หรือทุกทีเนี่ย ถ้าเป็นกู้ภัยนะครับ จะพกคัตเตอร์มั่งอะไรมั่ง ความคมของ ของคัตเตอร์เนี่ย บางทีก็เพิ่มแผล
ไปโดนเนื้อ
ใช่ฮะไปเพิ่มแผลเพิ่มอะไร
ใช่
แต่พอเป็นตัว Raptor เนี่ย คือสามารถตัดได้หมดเลย ทั้งผ้าหนา เข็มขัดนะครับ ซิปเหล็ก สามารถตัดได้หมดเลยนะครับ
ไหนหยิบ Raptor ที่พกมาให้ดูหน่อยครับ
ครับ
อืม
นะฮะ คือด้วยตัวของ ของ Raptor นะครับ คือสามารถตัดได้หมดเลยนะฮะ เข็มขัดหนัง อ่า กางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยครับ คือสามารถตัดได้ ได้หมดเลย
จะช่วยได้ทันทีเลย
ได้ทันทีครับ คือเวลาเราเลาะกางเกงขึ้นมาเพื่อจะดูบาดแผลอะไรเงี้ย คือสามารถใช้ได้แล้วก็ปลอดภัยกับ กับ
อ๋อ เพราะเขาออกแบบมามุมไม่แหลมไม่คมตรงนี้ด้วย
ใช่ฮะ ใช่ฮะ คือสามารถเลาะได้ทำได้ และที่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเป็นกู้ภัยเมื่อก่อนนะครับ เวลาจะเอาแหวนออกหรือจะ จะตัดแหวนจะอะไรอย่างเงี้ยครับ คืออาจจะต้องใช้ครีมสองอัน หรืออาจจะต้องเอาผ้ามาพันแล้วค่อยๆดึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ในตัวของ Raptor เนี่ย คือสามารถจะเกี่ยวกับแหวนแล้วก็ตัดได้เลย
พี่ไม่เคยมีประสบการณ์นะ แต่คือการกู้ภัยเนี่ยบางทีผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาบาดเจ็บจนบวม
ครับ ใช่ฮะ
จนอย่างเงี้ย การเอาแหวนเอาอะไรออกซึ่งช่วยให้เลือดเขาไหลเวียนแล้วก็ช่วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ฮะ ใช่ฮะ
อืม
คือเป็นอุปกรณ์ที่แบบ ประทับใจฮะสามปีที่ใช้มาคือ ประทับใจที่สุด
ได้เมื่อกี้ได้บอกพี่ว่าทั้งปิงปองและกอฟฟี่เนี่ยมีเคสมีกรณีที่ ได้ไปใช้เครื่องมือเนี่ยช่วยชีวิตคน
ครับ
มาด้วยกันเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างครับ
เหตุการณ์ของผมขอโทษนะครับเหตุการณ์ของผมคือ ผมผมจะเป็นคนดูแลเรื่องเรื่องผู้บาดเจ็บ กรณีผู้ป่วยที่ติดอยู่ในรถหรือว่าคนเจ็บที่ติดอยู่ในรถนะครับเวลารถก๊อปปี้เสาไฟฟ้าหรือว่าอะไรเนี่ย พอดี คนบาดเจ็บเขาจะจะชอบชอบรัดเข็มขัดนิรภัย
เขารัดเข็มขัดไว้ใช่ไหมครับ
ครับ เราบางครั้งก็กระจกแตกแล้วแต่บางครั้ง belt ไม่หลุด ผมผมก็ลงปุ๊บผมก็เกี่ยวแล้วก็ ตัดครับ
อ๋อใช้ ตัวนี้ของของ Raptor นะครับเกี่ยวตัด
ครับผม
belt ก่อนเลย
ครั้งเดียวคือจบเลยถ้าบางครั้งมี มีเข้าไม่ได้กระจกไม่ยอมแตกแต่ก๊อปปี้อยู่ เราก็ใส่ถุงมือแล้วก็ตอกครั้งเดียวก็
ใช้ตัวนี้ของตัวเป็นคาร์บายของ
ครับ ครับ
ใช่ครับ
ของ Raptor นะทุบ
มัน มันดีกว่ารุ่นอื่นตรงที่ว่าแบบมันถนัดมือ
อืม
ถนัดมือการจับการกระแทกเนี่ยครับ
ครับ
คือมันได้องศามากกว่า
อืม
นะครับซึ่งบางทีเนี่ยใช้ ของยี่ห้ออื่นหรือตัวอื่นเนี่ย คือมันมันบ่ได้องศาของการกระแทกอะไร ด้วย
ก็แสดงว่ามัน ตอบโจทย์ของพวกคุณเลยนะที่จะช่วยช่วยผู้คนช่วย
ได้ครับ
ซื้อมา
ชีวิตคน
คุ้มจริงๆครับ
คุ้มมากครับ
อืมก็ตั้งแต่ทุบกระจกเข้าไปช่วยคนตัด belt
ครับ
ตัดเข็มตัดเสื้อผ้าเข้าไปช่วยดูบาดแผล
ครับ ใช่ครับ
อืม
หรือบางทีนะครับไม่ใช่เพราะเฉพาะงานกู้ชีพนะครับงานกู้ภัยจริงๆอะอย่างที่น้องบอกอะ อัดก๊อปปี้เอยติดอะไรเอยแม้กระทั่งพลาสติกตัวตัวคอนโซลหน้ารถอะครับ ซึ่งบางที อ่าเครื่องตัดถ่างเนี่ยตัดพลาสติกมันบ่เข้า เราจะยอมเสียเวลาอาจจะ ช้าไปอีกสักนิดหนึ่งแต่ Raptor สามารถตัดพลาสติกคอนโซลหน้าเข้าได้
อืม
ซึ่งความ มันกระชับมือด้วยมัน คือมันสามารถแบบด้น ตัดคอนโซลหน้าได้อย่างเงี้ยครับ ครับ ซึ่ง Raptor นะครับก็คือบางก็คือจะดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของซองนะครับ คือตอนได้มาครั้งแรกๆนะครับ คือซองเนี่ยจะบิด
ตั้ง
บิดตั้งนะครับ แล้วก็ด้วยความแบบสะดวกและรวดเร็วทางผมก็เลยปรับให้มันมีองศาที่
เขาทำมาให้ปรับได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ คือมีองศาที่แบบดึงกระชากได้ง่ายนะครับคือ สามารถที่แบบจะใส่
พับเก็บไว้อย่างนี้
อย่างงี้ก็ได้นะครับ หรือบางทีเนี่ยตอนที่เราใช้หรือเรากำลังรีบๆกับผู้ป่วยอะไรเงี้ยคือพอเราใช้เสร็จปุ๊บก็สามารถจะ เอาเสียบ
ไม่ต้องมาพับไม่ต้องมาคอยพับตอนนั้นเรากำลังยุ่งอยู่นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็คือสามารถเสียบอย่างงี้ได้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเวลาเราเราเสียบเป็นกรรไกรอะครับ มันมันจะมีตรงตรงที่กดเนี่ยนะครับตัวล็อกมันนะครับคือกดนิดหน่อยแล้วก็ดึงก็คือสะดวกสบายไปอีกอย่างหนึ่ง
ตัวล็อกนะครับ เวลาเราฉุกเฉินรีบร้อนทั้งหลายเนี่ยมัน
ใช่ครับ
ไม่วุ่นวายนะ
ใช่ครับ แม้กระทั่งเสียบไว้ คือตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่ามันจะบะบะ ยังไงอะมันจะบ่ค่อยแน่นไงแต่พี่เชื่อไหมครับว่าเวลาเราใส่ แล้วเราวิ่ง ก็ยังอยู่
อืม
ยังบ่หาย เนี่ยครับ ถือว่า คุ้มครับ ประทับใจ ครับผม ถือว่าแบบ
พี่ดีใจมากนะที่ได้มาคุยกันวันนี้คือ
คุ้ม ครับ
นอกจากรู้ว่าคุณใช้งานคุ้มแล้วเนี่ย ยิ่งมารู้ว่าคุณได้ใช้เครื่องมือไปช่วยชีวิตคนเนี่ย
ครับ
เรารู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาเจอกันแล้วมาคุยกันวันนี้นะครับ ก็ ขอบคุณน้องสองคนมากที่มาเล่าประสบการณ์ดีๆให้ฟังผมว่า พวกเขาเนี่ยเป็นคนที่เสียสละ
ครับ
คอยช่วยเหลือคนที่ประสบอุบัติเหตุต่างๆอยู่ตลอด นะครับแล้วพวกเราก็ดีใจที่เขามีเครื่องไม้เครื่องมือ ที่ถูกใจ แล้วก็ช่วยชีวิตคน บางครั้งเนี่ยช่วงเวลาเสี้ยววินาทีนะที่เราปฏิบัติงานได้
ครับ
มีประสิทธิภาพขึ้นเราอาจจะช่วยชีวิตคนได้อีกหลายคน
ครับ
ครับ ขอบคุณมากปิงปองขอบคุณมากคอฟฟี่ครับ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณสำหรับมาแชร์ตรงนี้แล้วก็ขอบคุณที่คอยช่วยเหลือคน
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับ